เล่าปี่ พระเจ้าเล่าปี่ หรือเล่าเป่ย ตามสำเนียงจีนกลาง หรือสมเด็จพระจักรพรรดิเจียงบูเต้ เป็นตัวละครในวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊ก ที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊ก เสด็จพระราชสมภพที่เมืองจัวโจว มณฑลเหอเป่ย และเสด็จสวรรคตที่แขวงไป๋ตี่เฉิง เมืองฉงชิ่ง มณฑลสือฉวน ประเทศจีน จักรพรรดิผู้ก่อตั้งอาณาจักรจ๊กก๊กและราชวงศ์ฮั่น เป็นชาวเมืองตุนกวน ลักษณะตามคำบรรยายในวรรณกรรมสามก๊ก เล่าปี่เป็นผู้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ สูงประมาณ5 ศอก หูยานถึงบ่า มือยาวถึงเข่า หน้าขาวดั่งสีหยก ฝีปากแดงดั่งฉาแต้ม จะสุชำเลืองไปเห็นหู มีกระบี่คู่แบบโบราณเป็นอาวุธประจำกาย เก่งกาจเชิงยุทธ มีคุณธรรม อ่อนน้อมถ่อมตน สำรวมกายสำรวมใจเป็นเลิศ เล่าปี่ร่วมสาบานเป็นพี่น้องในสวนดอกท้อกับกวนอูและเตียวหุย ร่วมรบกับทหารจากวังหลวงในการปราบปรามโจรโพกผ้าเหลือง ภายหลังได้รับตำแหน่งนายอำเภออันหอกวน แต่ถูกต๊กอิ้วกล่าวหาว่าเป็นกบฏจึงต้องหลบหนี ร่วมทำศึกเพื่อกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นมาโดยตลอด ภายหลังครองเมืองเสฉวน สถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าฮั่นตงแห่งจ๊กก๊ก สวรรคตภายหลังจากนำทัพขนาดใหญ่บุกโจมตีกังตั๋งเพื่อแก้แค้นให้กับกวนอูในปีพุทธศักราช 766 รวมพระชนมายุได้ 63 พรรษา ประวัติของเล่าปี่ เล่าปี่ทรงสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่น โดยจงซานจิงอ๋อง ผู้เป็นพระราชโอรสในจักรพรรดิฮั่นเกงเต้ หรือจักรพรรดิฮั่งจิงตี้ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่น ในลำดับอารักษ์ราชวงศ์ฮั่น เล่าปี่ทรงมีศักดิ์เป็นเสด็จอาของพระเจ้าเฮียนเต้ จึงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้มีตำแหน่งทางพระราชวงศ์เป็นพระปิตุราธิราช หรือพระเจ้าอา ส่วนตำแหน่งทางการเมืองดำรงตำแหน่งขุนพลฝ่ายซ้าย เดิมเป็นคนยากจน มีอาชีพทอเสื่อและรองเท้าฟางขาย บิดาเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น แต่สละฐานันดรศักดิ์เพราะแต่งงานอยู่กินกับหญิงสามัญชน แต่ถูกเหล่าเชื้อพระวงศ์กีดกัน พอสละฐานันดรศักดิ์แล้วก็มาอยู่กินกับแม่ของเล่าปี่ พ่อของเล่าปี่เสียชีวิตตั้งแต่เล่าปี่ยังเด็ก ตอนเด็กมีฐานะยากจนมาก ต้องยังชีพด้วยการทอเสื่อขาย ขายได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แทบไม่มีเงินไปซื้อข้าวของมาหุงกินกับแม่ แต่โชคยังดีที่ยังมีข้าวเหนียว ต่อมาได้ร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและเตียวหุย ที่สวนดอกท้อ หลังบ้านเตียวหุย ที่อำเภอตุนกวน เพื่อปราบปรามโจรโพกผ้าเหลือง เมื่ออายุได้ 28 พรรษา โดยเป็นพี่ชายคนโต นิสัยมีน้ำใจงดงาม เป็นที่รักใคร่แก่คนทั่วไป ใช้กระบี่เป็นอาวุธคู่พระวรกาย ต่อมาก็ได้เป็นเจ้าเมืองซีจิ๋ว หลังจากการตายของโตเกียม หลังเสียเมืองซีจิ๋ว ต้องหกระเหเร่ร่อนไปอาศัยเจ้าเมืองต่างๆ อยู่ต้องคอยอาศัยเมืองต่างๆ อยู่ไม่ว่าจะเป็นซีจิ๋วที่ถูกลิโป้ยึดครอง ฮูโตที่ไปอาศัยโจโฉอยู่ ฮ่องเต้ได้แต่งตั้งเป็นพระเจ้าอา หวังช่วยเป็นเรี่ยวแรงให้ฮ่องเต้ แต่โจโฉคิดปองร้ายจึงหาทางออกจากลกเอียงเมืองหลวงไปกีจิ๋วของอ้วนเสี้ยว ครั้งที่ซีจิ๋วโดนโจโฉตีแตก และยังหนีไปอาศัยอยู่กับเล่าเปียวที่เกงจิ๋ว จนได้ขงเบ้งเป็นที่ปรึกษา จึงได้เริ่มฟื้นตัวเพื่อการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นอีกครั้ง โดยร่วมมือกับซุนกวนแห่งงอก๊ก ปราบปรามกองทัพกำลังพล1 ล้านนายของโจโฉ ด้วยยุทธวิธีเรือไฟของจิวยี่ เผาเรือรบและทหารของโจโฉตายหลายแสนนาย โจโฉต้องหนีเอาตัวรอดอย่างน่าเวทนา ระหว่างหลบหนีได้หัวเราะว่าจิวยี่และขงเบ้งไม่ได้เก่งสมคำร่ำลือ ถ้าเป็นเขาเองจะซุ่มทหารไว้ แล้วก็ได้หัวเราะแบบนี้ถึง3 ครั้ง3 สถานที่ แต่แล้วก็ต้องกลของขงเบ้งที่ให้ทหารไปซุ่มรอ ทั้งจูล่ง เตียวหุย กวนอู และได้วานขอชีวิตต่อกวนอู เพราะโจโฉก็เคยไว้ชีวิตกวนอู และเลี้ยงดูอย่างดี สุดท้ายโจโฉก็เหลือทหารเพียงหยิบกำมือกลับเมือง หลังจากยุทธการนี้เล่าปี่ได้ยึดเมืองเกงจิ๋วและขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวาง ได้แม่ทัพและกุนซืออีกมากมาย จิวยี่ได้ใช้กลอุบายให้แต่งงานกับซุนช่างเซียงพระขนิษฐาในพระเจ้าซุนกวนเป็นอีกหนึ่งตำนานของบุรุษสตรีงามคู่กัน แต่ขงเบ้นก็แก้กลได้ เล่าปี่มีเหล่าแม่ทัพผู้จงรักภักดีมากมาย มีทั้งขงเบ้ง ฉายามังกรเร้นกาย และบังทอง ฉายาหงส์ดรุณ สองขุนซือดังแห่งยุคช่วยเหลือภายหลังสามารถครอบครองดินแดนเสฉวนได้ในชื่อว่าจกก๊ก ในภายหลังจากที่กวนอูเสียท่าแก่ลิบองและลกซุน แม่ทัพแห่งง่อก๊ก ได้ตั้งตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ครองราชย์ที่เสฉวนได้3 ปี ตามคำร้องขอของเสนาธิการของพระองค์ เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระจักรพรรดิเจียง บูเต้ ทรงยกทัพหลวงไปเพื่อล้างแค้นให้กวนอู แต่เตียวหุยก็ยังโดนลอบสังหารจนถึงแก่ความตาย ยิ่งทำให้เล่าปี่ทรงคิดแต่จะล้าง แค้นแดนง่อก๊กให้พินาศ แต่ก็ถูกลอบวางเพลิงค่ายทหารโดยลกซุนแม่ทัพของง่อก๊ก จนต้องเสด็จหนีลี้ภัยและประชวรหนักจนสวรรคตที่เมือง ปักเต้เสีย ถ้าเป็นภาษาจีนกลางคือไปตี้เฉิง ปัจจุบันอยู่ในเขตมหานครฉงชิ่ง สิ้นพระชนมายุ 63 พรรษา พระราชโอรสองค์โตพระนามเล่าเซียน หรืออาเต๋าได้ขึ้นครองราชย์ต่อ แต่อาเต๋าเป็นคนไม่มีสติปัญญา เล่าปี่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ดีเมื่อเทียบกับโจโฉ อีกทั้งไม่สามารถท่องจำ ไม่ศึกษาตำราพิชัยสงครามต่างๆ อาเต๋าปกครองโดยขาดสติปัญญา ไม่สามารถตัดสินใจปัญหาสำคัญได้ เชื่อฟังขุนนางชั่ว ขันทีโฉด สุดท้ายต้องเสียดินแดนให้วุยก๊ก เล่าปี่ถือได้ว่าเป็นตัวละครเอกในเรื่องสามก๊ก โดยล่อกวนตงมีลักษณะของผู้ที่มีคุณธรรมอย่างเต็มเปี่ยม ไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร ไม่เคยใช้ เล่ห์กลในการมิชอบ ซึ่งตรงข้ามกับโจโฉโดยสิ้นเชิง เป็นผู้ที่นบนอบต่อคนทุกชนชั้น จึงได้รับการเรียกขานจากยาขอบหรือขอบยาว่าผู้พนมมือแด่ชนทุกชั้น จักรพรรดิแห่งจ๊กก๊กก็คือเล่าปี่ เล่าปี่ ประสูติเมื่อพุทธศักราช 703 สถานที่ประสูติคือเมืองจัวโจว สวรรคตพุทธศักราช 766 ที่เมืองฉงชิ่ง ทรงราชสมบัติช่วงพุทธศักราช 764 ถึง 766 จักรพรรดิองค์ถัดจากเล่าปี่ก็คือพระเจ้าเล่าเสี้ยน โดยที่เล่าปี่มีน้องร่วมสาบานก็คือกวนอูและเตียวหุย มีพระมเหสี 4 คนคือ กำฮูหยิน บิฮูหยิน ซุนฮูหยิน และง้อฮูหยิน ส่วนลูก มีลูกชายอยู่ 3 คนคือ เล่าเสี้ยน เล่าลี เล่าเอ๋ง และมีพระราชโอรสบุญธรรมชื่อเล่าฮอง อันนี้ก็จบครับสำหรับประวัติของเล่าปี่